อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับถึงแล้วครับการรีวิวเสื้อบอลนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่ามันมีทีมอะไรบ้าง
เอาแปะปะแป้งก่อน
ก่อน สงกรานต์เล่นสงกรานต์นี่เล่นสงกรานต์ในห้องไง
ตำรวจจับนะโอ๊ยพอแล้ว
โอเคก่อนที่เราจะไปรีวิวนะนี่วันนี้ผมพาแฟน
เพื่อน
เลยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไรคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับผม
อ๋อ ชื่อเปิ้ลค่ะ
อ๋อชื่อเปิ้ล โอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกกันเลยเดี๋ยวรีบๆรีวิวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเล่นสงกรานต์ต่อนะ
เขาไม่ให้เล่น
เล่นมาในห้องนี่ไง
ตำรวจจับนะถ้าเห็น
ในห้องก็จับเหรอ
ใช่จับ
นี่มาเลยมาเลยดูตัวแรกกันนะตัวแรกนี่เป็นทีมประตูทีมชาติไทยนะประตูทีมชาติไทยรู้สึกว่าเป็นปี 2012นะ ตรงนี้เป็นนี่โลโก้จะเป็นยางนะ เป็นยางบางๆนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทับเข้าไปอ่ะนะ ตรงนี้ก็
เอาเป็นยางเหรอ
เป็นซิลิโคน อาร์มนี่เป็นอะไรครับเป็นผ้านะ เป็นผ้าแล้วก็
อ่ะไม่ได้เป็นอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ด้านหลังก็นี่เฟกเป็นเฟกนะกวิน สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย
สวยไหมเสื้อเหรอ
หนู
เธอจะพูดดังๆเลย
จริงเหรอ
เธอพูดงั้นไม่ได้
เขาไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินเหรอ
ตัวนี้ ไซส์ M ระบบ38นะ เธอจะพูด
อันนี้นะคะอกเท่าไหร่
ตัวนี้ไม่รู้ โอเคต่อมารายการที่2รายการที่2นี่จะเป็น
เหมือนมาช่วย
เมืองทอง เป็นเมืองทองนะ
ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่
นี่แหม ตัวนี้จะเป็นในนี่ ปักขอบนะปักขอบนะตัวนี้ก็จะเป็นพวก transfer หมดเลยนะ transfer หมดเลย
มีอาร์ม
ก็ประมาณนี้นะสวยสดงดงาม นี่ RO อะไร RO ยามะ นะสกิน RO ยามะราคาป้ายนี่990 บาทไซส์
ขายเท่าไหร่คะ
L นะแต่ระบอก42นะไซส์ L ระบอก42นะเธอออกเลย ช่วยกันทำมาหากิน
โอ้ย
ต่อมา
เอาไว้ไหน
ฮะต่อมาถือลงมานี่ต่อมาเป็นรายการที่3นะเป็นชุดเลยธนบุรี ธนบุรีซิตี้ อันนี้จะเป็นเสื้อนะ เสื้อ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น อัดกาวรีดทับนะอันนี้โชว์ให้เขาดูนี่โชว์ให้เขาดูกางเกง
อันนี้กางเกงนะคะ
กางเกง
เบอร์10เบอร์10
นี่เบอร์ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะเบอร์ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะก็เป็น transfer หมดเลย
อันนี้คือประมูลของวันไหนนะคะ
ของวันพรุ่งนี้วันที่
พรุ่งนี้
14วันสงกรานต์
วันที่ 14นะ
ตัวนี้เป็นไซส์ M นะระบบ38กางเกงนี่จะเป็น ไซส์ M เหมือนกันแต่ L 32นะ
กางเกงสีน้ำเงินนะคะ
โอเคเขาเป็นสีขาวมั้งก็เห็นอยู่เป็นสีน้ำเงิน
เอ้า
มาเรามาเป็น ถือนี่ไว้ เรามาเป็นแขนกุด
เชลซี
แขนกุดบุรีรัมย์หมดแล้วตัวท้ายแล้วไม่เหลือแล้ว
วิสวยอ่ะอันเนี้ย
ประมาณนี้สวยก็ซื้อดิตัวละ 2,500นี่นะแขนกุดบุรีรัมย์
ใส่
ประมาณนี้เลย
ใส่สบายแน่เลยใส่นอน
ใช่ โลโก้ก็อัดกาวรีดทับนะมันก็เป็น transfer หมดเลยด้านหลังก็ประมาณนี้เห็นนะ transfer หมดเลยนะ ส่วนนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวแถมฟรีๆเลย ว่าแถมฟรีแถมฟรีเชลซี
จริงเหรอ
แถมฟรีไปเลยนะ
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะ
ทำไม เราบอก 38 นะนี่ใครชนะก็ได้ไป2ตัวเลยนี่นะ
เพราะเป็นเสื้อเชลซี เพราะอะไรถึงแถมอะ
ก็ไม่รู้มันไม่ออกก็แถมไม่เหอะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
โอเค สวยงาม
ตัวนี้ได้สองตัวนะ
ได้ 2ตัวเลย
รายการนี้ อ่ะต่อค่ะ
มาต่อมารายการที่5เป็นราชนาวีนะ ราชนาวีนี่ประมาณนี้เลยไม่ทราบปีนะโลโก้เป็นอัดกาวและรีดทับนะ ตรงนั้นจะเป็นพวกเรียกว่าอะไรอะ transfer ก็ fake อะไรก็ว่ากันไปหลังก็ประมาณนี้นะ เนาะ
True
True Vision นี่ True ไม่แตกนะ True ถือว่าแน่นๆเลย fake แน่นๆเลยโอเคตัวนี้ไซส์ M รอบอกเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
39
รอบอก39
โอเคต่อมาเป็นทีมชาติไทยเล่นไม่เลิก นี่ เล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิก
ตอนนี้ต้องเลิกเล่นนะคะ
นี่นะตัวนี้จะเป็นในนี่เป็นงาน transfer นะ transfer หมดเลยนะ transfer สวยถือว่าสวยสวยสวยด้านหลังนี่จะเบอร์ก็เป็น
สีทอง
transfer นะtransfer หมดเลยตัวนี้เป็นไซส์ อะไรวะไซส์ L ระบบ42นะใครระบบ41 42ใส่สวยนะตัวนี้สวย
เออ
สวยไหม
สวย
สวยเสื้อนะสวยผมไม่เคย <laughs> ต่อมารายการที่ไหนเนี่ยรายการที่ 7นะรายการที่ 7 7ก็เป็นสงขลานะ
โอ้ อ่ะเจ็ดออก
สงขลาตัวนี้ ไซส์ M ไม่ไซส์ L ระบบ40นะไซส์ L ไซส์ L นี่ปากขอบแล้วก็ปากขอบนะไม่ต้องกลัวหลุดถ้าหลุดไปเตะเขาได้เลยถ้าโลโก้หลุดไปเตะเขานะ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ประมาณนี้หลังโล่งประมาณนี้นะไปใส่เตะบอลใส่เตะเมียอะไรว่าไป ไซส์ L โลก40นะ
เธอไม่คิดจะล้างหน้าเลยเหรอ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันแอลกอฮอล์
เอาก็ไว้ฉีดไง
ไว้ฉีดบ้าเลยไม่ตัวไวรัสไอ้บ้าเอ้ยโอเค
ฆ่าไวรัส
ต่อมาเป็นรายการที่8นะ
วันนี้มีกี่ตัวคะ
ทั้งหมด22รายการ
เยอะไป
ต่อไปเป็นอาร์มี่นะอาร์มี่ปี2011ตัวนี้เลยสีดำ ตัวนี้นะ
นี่ดำสวย
โลโก้นี่จะเป็นในนี่อัดกาวรีดทับนะอัดกาวรีดทับนอกนั้นก็เป็นพวก fake หรือ transfer แล้วก็ปะปนกันไป arm ก็ประมาณนี้นะ arm นี่ขอบไม่เยินนะ arm ขอบไม่เยิน arm แน่นๆเลย นี่ด้านหลังนะเบอร์มันก็จะประมาณนี้เนาะตามจริงเบอร์เป็นสีเหลือง
เออแล้วมันไปโดนอะไรมา
มันอาจจะตามกาลเวลาไง10มา10 ปีแล้ว ตัวนี้ไซส์อะไรนะไซส์ M แล้วอก38นะโอเค ต่อมาเป็นรายการที่10 10นี่จะเป็นลายพราง ตัวนี้ลงเนื้อผ้าหมดเลยนะ รักษาง่ายใช่
เหรอ
ลงเนื้อผ้าหมดเลยเนี่ยเหมาะสำหรับแบบพวกที่ใครรักษายากๆก็ซื้อพวกนี้ไปเนี่ยมันลงเนื้อผ้าเห็นปะสวยนะ เวลาลงเนื้อผ้าลงเนื้อผ้าด้านหลังก็ลงเนื้อผ้าเหมือนกันนะ
Air Force
ใช่ตัวนี้ไซส์ M นะโลกจะ38นะ ไซส์ M โลก 38ได้39ก็อาจฟิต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 หน่อย
ถ้า39ใส่ได้ไหม
โอเคต่อมารายการที่11
เหนื่อยยัง
เหนื่อยดิ แต่เราไม่หยุดเราต้องทำมาหากินเว้ยรายการที่11นี่จะเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะดาวตกแต่ว่าเหมือนเป็นของ APT อ่ะที่เขาทำมา ให้แบบสนับสนุนทีมชาติไทยในช่วงนั้นมั้งโอเคสวยนะลงเนื้อผ้าหมดเลยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่รักษาง่ายนะ
เคยมีตัวนี้หายไปไหนอีกแล้วไม่รู้
เหรอขายไปแล้วดิ
เออ
ไซส์ XL ลบ42นะเออใช่ใช่ไซส์ XL ลบ 42จริงเหรอ
ตัวนี้ฝากเพื่อนซื้อ เออฝาก
เพื่อนฝากเพื่อนซื้อเหรอ โอเคต่อมา
ไอ้จุ
เป็นรายการที่เท่าไหร่12เป็นโปโลนะ
อื้อหือสีแบบ
12เป็นโปโลสีส้มเลยดูโอ้โหสวยสวยงามนี่เรา
ใส่ปากซอยก็เห็นนะเนี่ย
ใช่โลโก้ปักขอบนะปักขอบ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยต้น
AKB คืออะไรอ่ะ
AK น่าจะเป็นชื่อย่อของ
อดิศักดิ์
อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่รู้อ่ะนี่ไง
อดิศักดิ์ไกรสอน
เหรอบ้าไม่เคยอยู่สุพรรณนะ
เหรอ
ประมาณนี้ไซส์ XL นะ 143อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นนี่ป่ะ ชื่อของคนที่ใส่อ่ะหมายถึงว่าเจ้าของเสื้อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาฝากมาประมูล
เขาสกรีนเอง
ใช่อาจจะติดเองต่อมาเป็นรายการที่13นะ13เป็นนี่ ผ้าพันคอ โบกยังไงโบกให้ดูหน่อยดิ
ไม่เคยโบก
โบกเงี้ย โบกเงี้ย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 นะอ้าวทีมชาติไทยไงเชียร์ไทยไง
โบกเพื่อ อ่ะไม่คอ เชียร์ไทยไม่เคยโบกนะ
ตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กลับหัวกลับหัว
ขับ FIFA Club World Cup เขาเขียนอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไรนะผ้ามันคล้ายๆแบบผ้าขนหนูอ่ะนะ
เช็ดผมได้
ผ้าขนหนูเช็ดตัวพวกนี้นะเนื้อผ้านะเป็นคล้ายๆเนื้อผ้าแบบนั้น โอเคต่อมารายการที่14นะนี่เป็นผ้าพันคอทีมชาติไทยนี่แบบนี้เลยเห็นไหม ของวาเล็กนี่ของใหม่นะของใหม่กิ๊กเลยไม่เคยผ่านการใช้งานเลยถือว่าสุดยอดนะไปโบกสะบัดเชียร์ทีมชาติไทยปูนปูนโอเคต่อมาเป็นรายการที่15 15เป็นกางเกงบุรีรัมย์ใช่ไหมวะ15โอเคนี่กางเกงบุรีรัมย์ เป็นแบบนี้เลยตัวนี้พลาสติกนะเดี๋ยวดีดให้ดูเป็นพลาสติกตัวเนี้ย นะ พลาสติกกันนะพลาสติกแข็งๆนะพลาสติกแข็งๆโอ้ยหน้ากูไม่ไหวได้แข็งหมดเลย ตัวนี้เป็นไซส์เรียกไซส์อะไรวะไซส์ L
มันเป็นผ้าเหมือนผ้ายืดเลยเนาะ
ไซส์ L ไซส์ L นะ L 33ยาว18นะL จะ33ยาว18โอเค ต่อมาเป็นรายการที่15แล้วก็16 16นี่จะเป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อแบบเสื้อยืดของ เรียกว่าอะไรวะ เมืองทองกับอาร์เมเรียที่เข้ามาอุ่นเครื่องกันที่สนามตอนนั้นนะ
ตอนไหนอะ
ตอนนั้น ประมาณนี้เลย นี่ไง นี่เป็นสกรีนหมดเลยนะสกรีนหมดเลยแน่นๆ ประมาณนี้ด้านหลัง
สวยนะคะ
ใช่ด้านหลังลอง
ผ้ายืดผ้าคอตตอน
พาราตอนเหรอโอ้มีความรู้ ตัวนี้เป็น
ใช่เพราะว่าเป็นแม่ค้า
รอบอก36นะรอบอก36จะยาว26นะ โอเคออกเลย ต่อมาเป็นเขาจะดึงออก
โอ๊ย
โอเคต่อมาเป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจ นี่อันนี้เลย ช่วยถือหน่อยนี่นะ
พวงกุญแจ
เนี่ยใครชนะก็ได้หมดเลย3ชิ้นนะไม่ออกมาทีอันนี้อ่ะพวงกุญแจเสร็จปุ๊บต่อมา
จังหวัดอะไร
ลพบุรีของลพบุรี ลพบุรีต่อมาเป็นไอ้นี่เป็นผ้า อย่างนี้นะ
เป็นหน้ากากผ้านะคะผ้า
ผ้าปิด หน้ากากนะเหมาะแบบช่วงนี้นะ
ของคีล่านะ
ใช่
มีสีตามนี้นะคะ
ครับ ใครชนะก็ได้ไป3ชิ้นเลยนะ
เนี่ยมีคีล่าด้วย
ใครชนะก็ได้ไป3ชิ้นเลยนะ
ใช่
โอเค
ได้ไป3ชิ้นเลย
ต่อมาเป็นอาร์มปี2014ตัวนี้ก็คือหลุดชนะแล้วก็หลุดเงียบทักไปก็เงียบประมาณเนี้ยนี่นะ
เขาไปโอนเงินให้เธออยู่หรือเปล่า หรือว่าเขา
<laughs>
ตกท่อหรืออะไรหรือเปล่า
เป็นของใหม่นะเป็นของใหม่อัดกาวเรียบร้อยแล้วเอาไปให้ทางร้านอัดทับได้เลยนะตัวนี้นะโอเคต่อมาเป็น เสื้อกีฬาวิ่งแล้วกันนะเสื้อวิ่ง ตัวนี้เป็นไซส์ L นะแล้วผมจะประมาณ40นี่เสื้อวิ่งนะใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายใส่ได้ต่างๆ
ใส่นอนได้ไหมคะ
ใช่ได้ใส่นอนได้ transfer นะเป็น transfer ตัวเนี้ย
ครีมอะไรอ่ะ
เป็นเสื้อวิ่งธรรมดาของบริษัทหรืออะไรสักอย่างเลย
อืม
ประมาณนี้นะสวยโอเค
ใส่นอนได้
ได้ต่อมาเป็นเสื้อวิ่งเหมือนกัน ตัวนี้ เสื้อวิ่งนะใครจะเอาไปใส่นั่นได้ครับได้ นี่ลงเสื้อผ้าหมดเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นสกรีนเป็นสกรีนเป็นสกรีนนะ ไซส์ L แล้วบอก42เหมือนกันเป็นสกรีนหมดเลยนะโอเคต่อมา
ถุงเท้า
เป็นอ่ะนี่อ่ะถือเลยถือเลย
อ๋อ
นี่ถือเลยถือโชว์เลย ตัวนี้เป็นรู้ไหมผ้าอะไร ถือก่อน
ผ้ายืด
ผ้ายืดเหรอ
ทำไมมันเป็นผ้าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ถูก
มันเป็นผ้ายืดไง
เหรอ ตัวนี้จะเป็นเอวนี่มันจะเป็น
เหมือนกางเกงวอร์มอะค่ะแต่เป็นผ้ายืด
ใช่เหมือนกางเกงวอร์ม อันนี้จ้ำนะ ขาจ้ำนะขาจ้ำเห็นนะ แล้วก็
จำไปขา
ตัวนี้จะเป็นไซส์เลยนะ มันรอบอก34รอบเอว34ไม่ใช่รอบอกเด็กถูกไหมเอว34ยาว35นะแล้วก็มีถุงเท้าด้วยรายการนี้เป็นรายการที่22รายการ22มีถุงเท้าด้วยนะถุงเท้าเนี้ยจะแค่ครึ่งเขาเรียกว่าครึ่งหน้าแข้ง ครึ่งหน้าแข้งนะไม่ถึงเข่านะมันครึ่งหน้าแข้ง แล้วก็ตัวนี้อ่ะแถมฟรีไปเลยเนี่ย
อุ้ยได้3ชิ้นนะเนี้ย
ได้3 ชิ้นเลยใครชนะได้หมดเลยนะ
ได้3ชิ้นดีมาก
ไปใส่เตะบอลได้นะถุงเท้าก็ใส่เตะบอลได้เหมือนกันนะด้านหลังก็ประมาณนี้นะ ระบบ42นี่ระบบ42นะ โอเคถือว่าวันนี้ก็มาเร็วมาไวไปไวเนาะ
ยังไม่หมด
ไหนเฮ้ยอันนี้กูผิด
เอ้า
ขึ้นอะไร ไอ้บอล
หมดแล้ว
นี่กูผิด <laughs> วันนี้ผิดพลาดไงเขินมีสาวมาไงเขินเลยทุกทีนี่แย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 ่วันนี้แม่งมาผิดพลาดโอเคเดี๋ยวเราจบนี่ก็ไม่ได้สงกรานต์ดีกว่าเนอะเพราะ
ได้ได้
ว่าใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมเลยไหมเอาไหม
เอาลาก่อนได้
โอเคงั้นผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เธอแอลกอฮอล์
เฮ้ยกูไม่ได้เจอโควิดด้วย
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ไปแล้ว